บรรยากาศที่อาคารกีฬาเวทกันหน่อยว่าข้างในเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างอย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีการจับสลากเบอร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผลนั้นปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยได้เบอร์
ค่ะ
1 ประชาธิปัตย์ได้เบอร์ 10 ภูมิใจไทยได้เบอร์ 16 ชาติไทยพัฒนา 21 ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเบอร์ 2 พรรคกิจสังคม 14 มาตุภูมิ 26 รักประเทศไทยหมายเลข 5 พรรคพลังชนหมายเลข 6 เพื่อฟ้าดินได้ 18 แล้วก็พรรคการเมืองใหม่ได้หมายเลข 20 นะครับ ก็ทำความเข้าใจกันสักนิดนึงเรื่องของการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะใช้ระบบแบบเขตเขตเดียวเบอร์เดียวแล้วก็แบบสัดส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้เบอร์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครแบบแบ่งเขตหรือสัดส่วนก็ตาม โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าประชาธิปัตย์บอกว่าการจับได้หมายเลข 10 เนี่ยหาเสียงง่ายไม่ยากแต่อย่างใด การหาเสียงต่อจากนี้จะดำเนินต่อไปโดยเน้นการแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงแล้วก็การเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ซึ่งก็อยากเข้ามาทำหน้าที่สานต่อ ส่วนการชูประเด็นนิรโทษกรรมนั้นส่วนตัวมอง 2 เรื่องคือ 1 แนวทางและกระบวนการจะเป็นอย่างไร ตลอดจนจะนำพาประเทศจากความขัดแย้งและทำให้สงบเรียบร้อยได้จริงหรือไม่ และ 2 ก็มองว่ายังไม่ใช่เรื่องด่วน นายอภิสิทธิ์กล่าวต่อว่าภายหลังการเลือกตั้งใครได้สสทั้งสองระบบมากที่สุดก็จะได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับขณะนี้ยังเร็วเกินไปที่จะพูดในเรื่องดังกล่าว